เรื่องราวที่จะเล่านี้มันเป็นประสบการณ์เจอผีของผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่มีโอกาสได้เจอเจอมากับตัวเองเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ในบ้านพักในสถานีอนามัยแห่งหนึ่งที่ได้ไปฝึกงานกับเพื่อนๆมันอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นเธอไม่สบายร่างกายก็เลยอ่อนแอ มันก็เลยทำให้เธอได้เห็นผีหรือว่าวิญญาณ จนได้เป็นที่มาของเรื่องที่จะได้เล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้นี่แหละครับ ส้มโอนั้นเธอเรียนอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่ง เมื่อถึงเวลาที่ต้องออกไปฝึกงาน จะได้มีประสบการณ์ในการทำงานต่อไป หลังจากที่เรียนจบออกไปแล้ว เธอกับเพื่อนๆอีกสี่คนได้ถูกส่งตัวไปฝึกงานที่สถานีอนามัยแห่งหนึ่ง ในจังหวัดกาญจนบุรี มันเป็นสถานีอนามัยที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายครับ แต่ว่าด้านหลังสถานีอนามัยนั้น มันจะมีบ้านพักให้สามารถเข้าไปพักได้ โดยที่พวกเธอนั้นไม่ต้องไปหาห้องเช่าให้มันสิ้นเปลืองเงิน ส่วนห้องพักที่เป็นห้องนั้นคุณหมอกับคุณพยาบาลที่ทำงานอยู่ที่นี่ประจำ ก็ได้เข้าพักกันจนเต็มหมดแล้ว มันก็เลยเหลือแค่บ้านพักหลังหนึ่งที่เป็นบ้านพักสองชั้น ส้มโอกับเพื่อนทั้งสี่คนก็เลยได้พากันไปพักอยู่ที่บ้านพักหลังนี้ พวกเธอเลือกที่จะนอนอยู่ด้วยกันทั้งห้าคนเลยครับมันจะได้รู้สึกอุ่นใจ แม้จะไม่ได้มีความรู้สึกหวาดกลัวอะไรขนาดนั้นก็ตามเถอะ แต่จังหวัดนี้พวกเธอเองเพิ่งได้เคยมาครั้งแรก อยู่รวมกันไว้มันน่าจะอุ่นใจที่สุด ซึ่งการมาฝึกงานอยู่ที่สถานีอนามัยแห่งนี้นั้นทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ก็อาจจะมีถูกด่าจากหัวหน้าบ้าง ซึ่งมันก็เป็นธรรมดาของการทำงานที่มีหัวหน้ากับลูกน้อง หัวหน้าก็อาจจะมีอาการหงุดหงิดกับลูกน้องบ้างเพราะว่าทำงานเงอะเงอะเงินเงิน แต่ส้มโอกับเพื่อนๆนั้นก็พากันฝึกงานไปอย่างมีความสุขดีไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ กลางคืนหลังจากที่เลิกงานแล้วพวกเธอก็มักจะพากันเดินไปซื้อของกินมาตุนเอาไว้ เผื่อว่ากลางดึกนั้นจะหิวขึ้นมา จะได้มีอะไรได้กิน วันนั้นก็เป็นเช่นเดียวกันครับ หลังจากที่เลิกงานแล้ว เธอกับเพื่อนๆก็เลยได้พากันเดินออกไปหาซื้อของกิน ที่อยู่ใกล้ๆกับสถานีอนามัยแห่งนั้น พอได้ของกินเสร็จเรียบร้อยก็เดินกลับสถานีอนามัย พอดีว่าเดินมาถึงใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่ข้างทาง เพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อก้อยกลับได้ไปเจอหุ่นอะไรบางอย่างตกอยู่ข้างถนน ก็เลยได้ก้มหยิบขึ้นมาดู ส้มโอที่อยู่ใกล้ๆก็เลยได้ไปยืนดูกับเพื่อนด้วยครับ เธอเห็นว่ามันเป็นตุ๊กตาผู้หญิงใส่เสื้อสีแดง ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตุ๊กตาผู้หญิงตัวนี้ ถึงได้มาหล่นอยู่ตรงนี้ได้ ในระหว่างที่พวกเธอพากันมองดูอย่างพินิจพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว จู่ๆดวงตาของตุ๊กตาหุ่นผู้หญิงตนนั้น มันกลับได้กระพริบตาให้ เห็นแบบนั้นมันก็ทำเอาส้มโอถึงกับร้องกรีดขึ้นมาด้วยความตกอกตกใจ ก่อนที่จะปล่อยให้ตุ๊กตาตัวนั้นมันตกลงพื้นถนนตามเดิม ไม่ได้หันไปมองไปสนใจมันอีก เมื่อเธอได้ร้องกรีดขึ้นมาแบบนั้น เพื่อนอีกทั้งสี่คนก็ได้พากันหันมามองเป็นตาเดียว คงอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมถึงได้ร้องกรีดขึ้นมาแบบนั้นล่ะ ส้มโอก็รีบเดินออกไปจากตรงนั้น เพื่อนๆทั้งสี่คนก็ได้แต่รีบเดินตามหลังมาติดๆ พอเดินออกมาจากตรงนั้นได้ส้มโอก็เลยบอกเพื่อนๆไปว่า เมื่อกี้ฉันเห็นตุ๊กตาหุ่นผู้หญิงตัวนั้น มันกระพริบตาให้นะสิ ก็เลยได้เผลอร้องกรีดออกมาอย่างดัง แต่มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ตุ๊กตามันจะกระพริบตาได้ยังไงกันล่ะ ถ้ามันไม่ใช่ตุ๊กตาผีสิง ฉันอาจจะตาฝาดคิดไปเองมากกว่า เมื่อเธอได้บอกไปแบบนั้นเพื่อนๆแต่ละคนก็มีอาการตกใจไม่ใช่น้อยเหมือนกันครับ แต่ก็คิดว่าเพื่อนอย่างส้มโอนั้นอาจจะตาฝาดไปเอง ก็เลยไม่ได้มีใครอะไรมากมาย พากันเดินกลับบ้านพักไปพักผ่อนดีกว่า ซึ่งในระหว่างที่พากันเดินกลับสถานีอนามัยอยู่นั้น ส้มโอกลับได้มีความรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ครับคุณผู้ฟัง เธอรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีใครเดินตามหลังมาด้วย จนทำให้ขนบนตัวของเธอนั้นมันลุกสู้ชูชันขึ้นมาอยู่ตลอด มันก็เลยทำให้ส้มโอนั้นจากที่เป็นคนพูดคุยอยู่ตลอดเวลา พอได้มาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้มันก็ทำให้เธอถึงกับเงียบขรึมไปเลย ไม่ได้พูดอะไรกับเพื่อนๆ จนเพื่อนๆได้พากันพูดแซวขึ้นมานะครับว่า แม่อีส้ม ได้สัมผัสตุ๊กตาผีมาแป๊บเดียว ถึงกับพูดไม่ออกเลยเลยว่ามึง ส้มโอก็เลยได้บอกเพื่อนไปนะครับว่า ไม่ใช่สักหน่อย ฉันแค่คิดอะไรเพลินๆเลยไม่อยากพูดอะไรก็เท่านั้นเอง ตุ๊กตาผีอะไรนั่นมันไม่มีหรอกเว้ย ฉันก็แค่ตาฝาดคิดไปเองมากกว่า เมื่อเธอได้พูดแซวออกไปแบบนั้น เพื่อนๆก็เลยไม่ได้พูดอะไรกันอีก พากันเดินกลับบ้านพักไป คืนนั้นหลังจากที่พวกเธอพากันกินข้าวอาบน้ำโทรหาพ่อกับแม่แล้ว ก็เลยได้พากันปิดไฟเข้านอนตามปกติ ส้มโอก็นอนหลับไปอย่างง่ายดายตามประสาครับ จนประมาณตีสองอยู่ดีๆ มันกลับได้มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมา จนปลุกให้เธอรู้สึกตัวตื่น ตอนแรกนั้นเธอไม่ได้ลืมตาขึ้นมาดูแต่อย่างใดนะครับ เพราะคิดว่าเสียงดังๆที่เกิดขึ้นนั้น มันดังในฝัน หรือว่าได้เกิดขึ้นมาจริงๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ทันใดนั้นมันกลับได้มีอะไรบางอย่างเย็นๆมาจับที่ข้อเท้าของเธอเอาไว้ มันก็ทำเอาส้มโอนั้นถึงกับสะดุ้งเฮือกคิดว่าเกิดอะไรขึ้นวะ เลยได้ค่อยๆลืมตาขึ้นมาดู ทีนี้ภาพที่เธอได้เห็นอยู่ตรงหน้านั้นมันก็ทำเอาแทบช็อกเลยล่ะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าส้มโอเห็นเพื่อนที่ชื่อก้อย ที่เป็นคนหยิบตุ๊กตาผู้หญิงขึ้นมาดูนั่นแหละครับ ก้อยเล่นมานั่งจ้องมองส้มโออยู่ปลายเท้า มือข้างหนึ่งก็จับข้อเท้าของเธอเอาไว้ แต่มันเป็นมือที่เย็นมากๆมันก็เลยทำให้ส้มโอนั้นตกใจไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเพื่อนต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยล่ะ เมื่อได้เกิดความสงสัยขึ้นมาซะแบบนี้แล้ว ก็เลยได้เอ่ยปากพูดถามออกไปค่อนข้างที่จะเสียงดัง ทำอะไรนะก้อย แต่พอส้มโอได้พูดถามออกไปแบบนั้น เพื่อนที่นอนอยู่ข้างๆกัน กับที่พูดถามขึ้นมาซะก่อน มีอะไรหรือส้ม พูดถามอะไรนะเสียงดังจัง เธอก็เลยได้รีบหันไปมองเพื่อน พอได้หันหน้ากลับมามองทางก้อยที่นั่งอยู่ปลายเท้า ตอนนี้ ก้อยกลับหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันครับ มันก็ทำเอาส้มโอนั้นถึงกับงงว่าเพื่อนหายไปไหนได้เร็วจัง จนกำลังจะได้พูดตอบเพื่อนที่ถาม มันกลับได้มีเสียงเพื่อนอีกคนพูดถามขึ้นมา มีอะไรหรือเปล่าส้มลุกขึ้นมานั่งทำไมล่ะนี่มันเพิ่งตีสองเองนะ ส้มโอจำได้ดีครับว่าเสียงนี้มันเป็นเสียงของก้อย มันเป็นเสียงของก้อยนี่นะ ก็เลยได้รีบหันควับไปมอง เธอก็เลยได้เห็นเพื่อนที่ชื่อก้อยนั้น นั่งอยู่ตรงที่นอนตามปกติ แม้ว่าจะแปลกใจไม่ใช่น้อยว่าเพื่อนมานอนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหน ทำไมถึงไม่ได้รู้สึกอะไรเลยล่ะ ส้มโอก็เลยได้ตัดสินใจเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นเล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอเมื่อกี้ให้กับเพื่อนๆได้ฟัง พอได้ฟังจบแล้ว ก้อยก็บอกว่าเธอไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะ รู้แค่ว่าตัวเองนอนหลับแล้วก็ฝันไปตามปกติ พอได้ยินเสียงเพื่อนถามออกมาอย่างดังก็เลยได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเท่านั้นเอง ซึ่งเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้น มันก็ทำเอาทุกคนถึงกับพากันงงหนักมากครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ กับสิ่งที่ส้มโอได้เห็น เพื่อนที่ชื่อก้อยนั้นเป็นใคร ทำไมถึงได้มือเย็นๆสักขนาดนั้นได้ พอวันต่อมา ก่อนที่จะได้ไปเข้างานนั้น ส้มโอกับเพื่อนๆก็เลยได้พากันไปทำบุญใส่บาตร ที่ท่านออกมาเดินบิณฑบาตผ่านหน้าสถานีอนามัยไป ทีนี้พอตอนที่หลวงพ่อท่านให้ศีลให้พรเรียบร้อย หลวงพ่อท่านกลับได้หันหน้ามองมาทางก้อยก่อนที่จะบอกว่า ตอนนี้กำลังมีผีมีวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งตามโยมอยู่ ระวังกันไว้ให้ดีด้วยล่ะ มันก็ทำเอาส้มโอนั้นถึงกับขนลุกขึ้นมาเลยล่ะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนั้นเธอได้เห็นเพื่อนมีอาการแปลกๆลุกขึ้นมาจ้องมองเธอซะแบบนั้น จึงได้คิดว่าแล้วหลังจากนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาอีกหรือเปล่าล่ะเนี่ย ซึ่งพอคืนต่อๆมานั้นช่วงประมาณตีสอง มันก็ยังมีเสียงอะไรบางอย่าง มากระทบที่ตัวบ้านอย่างดัง จนทำให้เธอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอยู่ตลอดครับ เพียงแต่ว่าส้มโอนั้นไม่กล้าที่จะลืมตาขึ้นมาดู กลัวว่าจะได้เห็นมันอย่างคืนนั้นนะสิครับคุณผู้ฟัง เธอก็เลยได้แต่ข่มตาของตัวเองให้นอนหลับต่อไปได้เท่านั้น วันเวลาผ่านไปจนกระทั่งวันหนึ่ง ส้มโอเกิดไม่สบายขึ้นมาเป็นไข้ จนไม่สามารถที่จะไปทำงานกับเพื่อนๆได้ เธอจึงได้แต่นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านพักคนเดียว ส่วนเพื่อนคนอื่นๆนั้นก็พากันไปทำงานตามปกติ ทีนี้ในระหว่างที่ส้มโอได้นอนหลับพักผ่อนอยู่คนเดียวนั้น จู่ๆมันกลับได้มีเสียงฝีเท้าคนเดินขึ้นบันไดบ้านมาอย่างชัดเจน ตอนแรกเธอก็คิดว่าจะเป็นเพื่อนขึ้นมาดูเธอหรือเปล่านะ คงจะกลัวว่าจะเป็นอะไรมากละมั้ง มันก็เลยทำให้เธอนั้นไม่ได้สนใจอะไรนอนหลับต่อไป แต่ในระหว่างที่กำลังสลึมสลือจะหลับไม่หลับแลอยู่นั้น อยู่ดีๆส้มโมกลับได้ยินเสียงคนหัวเราะดังขึ้นมาเบาๆอยู่ที่ข้างหู มันก็ทำให้เธอถึงกับขนลุกซู่ขึ้นมาเลยล่ะครับคุณผู้ฟัง ความสงสัยเกิดขึ้นมาในทันทีว่าใครมาหัวเราะอยู่ข้างหูวะ ในใจของเธอในตอนนั้นมันเริ่มที่จะสับสน เริ่มที่จะเต้นเร็ว เพราะคิดว่าแบบนี้มันไม่น่าจะปกติแน่นอน ถ้าเป็นเพื่อนก็คงจะพูดถามออกมาแล้ว แต่นี่กลับเลือกที่จะเงียบไม่ได้พูดจาอะไรเลย ส้มโอตัดสินใจนับหนึ่งสองสามในใจก่อนที่จะลืมตาขึ้นมาดู แล้วสิ่งที่เธอได้เห็นอยู่ตรงหน้าในตอนนี้นั้น มันก็ทำให้เธอถึงกับร้องกรีดขึ้นมาอย่างดัง ตัดสินใจรีบวิ่งไปหาเพื่อนที่ทำงานอยู่สถานีอนามัยด้านหน้านู่น ไม่อยู่มาแล้วบ้านพักคนเดียวแบบนี้ คุณผู้ฟังรู้หรือเปล่าล่ะครับว่าส้มโอได้เห็นอะไร เธอเห็นผู้หญิงที่ใส่ชุดสีแดงๆมานั่งอยู่ข้างที่นอนของเธอน่ะสิครับ ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นมันเป็นใบหน้าที่ขาวซีด แต่ปากของเธอกลับเป็นสีแดงแจ๋ กำลังฉีกยิ้มกว้างออกกว้างออก เมื่อได้เห็นอย่างชัดเจนซะขนาดนั้นแล้ว มันก็เลยทำให้เธอมั่นใจมากว่าผู้หญิงคนนี้เธอไม่น่าจะใช่คนอย่างแน่นอน ก็เลยได้รีบวิ่งไปหาเพื่อนๆที่ทำงานอยู่สถานีอนามัยที่ด้านหน้านู่น พอเพื่อนๆได้เห็นส้มโอวิ่งหน้าตาแตกตื่นออกไป ต่างก็พากันได้รีบเดินเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้มีอาการแบบนี้ ส้มโอก็เลยได้เล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอให้กับเพื่อนๆได้ฟัง เพื่อนที่ชื่อก้อยนั้นก็เลยได้พูดออกมาว่า ผีชุดแดงที่ได้เห็น หรือว่าจะเป็นผีตุ๊กตาที่พวกเราพากันได้ไปเห็นในวันนั้นล่ะ มันก็เลยทำให้ส้มโอคิดขึ้นมาได้ว่า มันก็น่าจะใช่แบบนั้นแหละ เพราะว่าวันนั้นหลวงพ่อท่านก็บอกอยู่แล้วว่า มีผีผู้หญิงกำลังตามมา สงสัยต้องเป็นผีตุ๊กตาผู้หญิงตนนั้นอย่างแน่นอน แล้วเธอจะต้องการอะไรล่ะ วันนั้นหลังจากที่เลิกงานแล้ว เพื่อนๆก็เลยได้พาส้มโอเดินไปหาหลวงพ่อที่วัด เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับหลวงพ่อท่านฟัง หลวงพ่อท่านก็เลยรดน้ำมนต์ให้กับพวกเธอทั้งห้าคน พร้อมกับบอกว่า ผู้หญิงคนนั้นเธอไม่ได้ต้องการอะไรมากหรอก แค่อยากจะตามมาขอส่วนบุญก็เท่านั้นเอง อาจจะเห็นว่าพวกโยมนั้นพากันไปหยิบหุ่นปั้นของเธอขึ้นมา เธอก็เลยได้ตามมาแบบนี้ ก่อนกลับ หลวงพ่อท่านก็ให้ฝ้ายผูกแขนมาคนละเส้น จะได้เป็นขวัญกำลังใจในการที่จะได้อยู่ในบ้านพักนี้อีกต่อไป ท่านก็เอาสร้อยพระเส้นหนึ่งยื่นมาให้กับส้มโอ หลวงพ่อท่านบอกว่าใส่เอาไว้จะได้รู้สึกอุ่นใจ ผีหรือวิญญาณจะไม่สามารถเข้ามาทำอันตรายอะไรได้ บางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าโยมนั้นป่วยกำลังไม่สบายอยู่ ดวงก็เลยตกจิตก็เลยอ่อน ผีหรือวิญญาณเลยออกมาปรากฏตัวให้ได้เห็นชัดเจนสักขนาดนั้น หลังจากที่ได้รดน้ำมนต์ได้ของดีมาจากหลวงตาแล้วส้มโอกับเพื่อนๆก็เลยได้พากันเดินกับสถานีอนามัยเพื่อกลับไปพักผ่อน แม้จะพากันรู้สึกกลัวๆกับผีผู้หญิงที่ส้มโอได้เห็นก็ตาม แต่ก็คิดว่าอยู่กันมาตั้งหลายเดือนแล้ว มันก็ไม่เคยจะมีอะไรนี่นะ มันก็คงจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง ซึ่งค่ำคืนนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ พวกเธอทั้งห้าคน พวกเขาทั้งห้าคนก็พากันนอนหลับไปตามปกติ ส่วนส้มโอนั้น เธอเลือกที่จะนอนกลางเลย มีเพื่อนๆทั้งสี่คนนอนขนาบข้างซ้ายขวาฝั่งละสองคน มันทำให้เธอรู้สึกอุ่นใจไม่ใช่น้อยครับ แต่ว่าประมาณตีสอง ส้มโอกลับได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเพราะเธอไข้ขึ้นแต่อย่างใดนะครับ แต่เธอรู้สึกอะไรบางอย่าง มันรู้สึกแปลกๆรู้สึกหนักๆหน้าอกยังไงก็ไม่รู้ มันรู้สึกเหมือนกับว่าจะหายใจไม่ออก มันก็เลยทำให้ส้มโอนั้น ตัดสินใจที่จะลืมตาขึ้นมาดู พอเธอได้ลืมตาขึ้นมาแล้ว เหมือนกับทำเอาส้มโอนั้น ถึงกับร้องกรีดขึ้นมาอีกครั้งครับคุณผู้ฟัง เพราะเธอได้เห็นผู้หญิงชุดแดงตนเดิม มายืนอยู่บนหน้าอกของเธอ ดวงตาน่ากลัวจ้องเขม็งมองมาอย่างกับคนไม่พอใจเป็นอย่างมาก เมื่อได้เห็นชัดเจนสักขนาดนี้แล้ว มันก็เลยทำให้ส้มโอนั้นถึงกับร้องกรีดขึ้นมาอย่างดัง ปลุกเพื่อนๆทั้งสี่คนให้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เพื่อนทั้งสี่คนก็รีบพากันมาจับตัวของส้มโอเขย่าถามว่าเกิดอะไรขึ้นร้องทำไม พอส้มโอได้ลืมตาขึ้นมา ผู้หญิงชุดแดงตนนั้น เธอก็หายไปแล้วล่ะครับ ส้มโอก็รีบจับดูที่คอของตัวเอง จะดูว่าสร้อยพระที่หลวงพ่อท่านให้มานั้นยังอยู่ดีหรือเปล่า ทำไมผีผู้หญิงตนนี้ถึงได้ขึ้นมาเหยียบอยู่บนตัวของเธอได้ล่ะ และมันก็ปรากฏว่าสร้อยพระเส้นนั้นหายออกไปจากคอของเธอครับ มันขาดหลุดออกจากคอของเธอนั่นเอง จนไปตกอยู่ข้างหมอนที่เธอได้หนุนนอนนู่น พอได้เห็นว่าสร้อยขาด ส้มโอก็เลยรีบหยิบขึ้นมาผูกใหม่แล้วเอาคล้องคอของตัวเองเอาไว้ ผีผู้หญิงตนนั้นจะได้ไม่มารบกวนเธอได้ ดีที่ว่าหลังจากนั้น ส้มโอไม่ได้เห็นผีผู้หญิงชุดแดงตนนั้นอีก พอถึงตอนเช้า เพื่อนๆก็เลยได้พาเธอไปทำบุญอยู่ที่วัดอีกครั้ง พร้อมกับให้หลวงพ่อนั้นรดน้ำมนต์ให้อีกที ภูตผีวิญญาณต่างๆจะได้ไม่มารบกวนอีก หลวงพ่อท่านบอกอีกนะครับว่า เธอได้ส่วนบุญไปแล้วน่าจะไม่อะไรอีกละมั้ง ให้บอกกล่าวเธอไปว่าต่างคนต่างอยู่ ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีก ซึ่งหลังจากนั้นมามันก็ไม่ได้มีอะไรอีกแล้วล่ะครับ ส้มโอกับเพื่อนๆก็พากันฝึกงานอยู่ที่นี่ได้อีกไม่นาน ก็พากันได้กลับไปเรียนตามเดิม ก่อนที่จะได้จบออกไปหาทำงาน ใช้ชีวิตตามปกติของตัวเองไป นี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของส้มโอ ที่มีโอกาสได้เจอบนบ้านพัก ที่สถานีอนามัยแห่งหนึ่ง เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้เอง และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ